ทำอะไรอยู่เจ
อ้าวหมิว
<laughs>
จัดของขวัญอยู่
เหรอรอมีนานไหม
ก็ไม่นานหรอก
เมื่อกี้พอดีชมเรื่องราว ของละครยามเมื่อลมพัดหวนเมื่อกี้นี้ก็เลยนึกถึงตอนระยะเวลาการถ่ายทำอะไรต่ออะไร
อ๋อเหรอ อ๋อ
เลยเพลินไปหน่อย
ลืมเจเลยใช่ไหมปล่อยเจนั่งอยู่อ่ะเอาของขวัญไปเลยแล้วกัน
<laughs> ลืม <laughs>
<laughs> ก็วันนี้เราสองคนเนี่ยเรามาเป็นตัวแทนของทีมงานยามเมื่อลมพัดหวน เราจะมาร่วมกันสุขสันต์ปีใหม่กับคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นตอนนี้สวัสดีคุณผู้ชมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่าเมื่อกี้พูดถึงที่ดูภาพสวยๆจากละครเนี่ย คุณผู้ชมเขาจะรู้ไหมว่าเบื้องหลังภาพสวยๆแล้วนะมันเหนื่อยและลำบากมากๆเขาจะรู้ไหม
ใช่ ใช่ค่ะคิดว่าคุณผู้ชมคงไม่ทราบคงคิดว่าถ่ายวันหนึ่งได้ตอนหนึ่งอะไรงั้นไม่ใช่นะคะในหนึ่งตอน
เอาเนี่ย อืม ไม่คงคง คง ใช่ใช่ในหนึ่งตอน
ในหนึ่งตอนคือหนึ่งชั่วโมง
อ่า
ครึ่งเนี่ย
อืมอื
โอ้โห
ม
ถ่ายกันหลายวันมากโดยเฉพาะต่างประเทศ
ใช่ปกติแล้วเจทำงานก็ร้องเพลงไปเจออย่างนี้เข้าคุณผู้ชมครับ
เห็นไหมยอมรับมันเหนื่อยนะ
ยอมรับว่าเป็นอีกแขนงหนึ่งซึ่งแบบ
อีกศาสตร์หนึ่ง
อีกศาสตร์หนึ่งซึ่งลี้ลับลึกลับมากก็ประเภทแบบฉากที่แบบชงหรือว่าการบูนเดินกัน
<laughs> ค่ะ
สบายใจ
อ่ะเดินคุยกันมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
เออเดินแต่ นั่นหนาวนั่นมีทั้งหนาวทั้งเหนื่อยทั้งหิวเจก็หน้าชาหมิวทุกคนหน้าชาจมูกแดง
ลึกๆแล้ว เวลาพูดนี่ต้อง
อืมอืมอืม
แข็งปากตัวเองค่ะเพราะหน้ามันแข็งมาก
มีมีบางฉากที่เราต้องบอกทางทีมงานบอกขอเทคขอเอาใหม่เพราะว่าปากขยับไม่ได้ก็ต้องเดี๋ยวเรานวดนวดนวดปากแล้วก็มีบางฉากที่บางทีน้ำมูกไหลออกมาไม่รู้ตัวอายเขาจังเลย
ปากพูดไม่ได้ ใช่ก็เนี่ยแหละนั่นคือแบบสรีระร่างกายจะผิดเพี้ยนไปกว่าปกติ
อืม ใช่แต่ว่าทั้งหมดนั้นเราทำงานเหนื่อยมากๆก็เพื่อคุณผู้ชม เจว่าเราน่าจะอวยพรสุขสันต์ปีใหม่ให้กับคุณผู้ชมดีไหมครับ
ค่ะ
ในฐานะที่จะเป็นนักร้องนะครับก็คงจะมอบเป็นเสียงเพลงให้คุณผู้ชมแล้วกัน
อ๋อดี
นะ โดยที่จะมอบเป็นของขวัญเป็นเสียงเพลงให้คุณผู้ชมและที่สำคัญมอบให้กับหมิวด้วย
ให้หมิวด้วย
ของขวัญปีใหม่ร้องเพลงให้ฟังเอ้ย
อ๋อ อ๋อ ไม่ลงทุนเลย
<laughs> ก็ อืมนะ
<laughs>
ก็เจว่าเป็นมันดูคุ้มค่ามันมีมีค่ามากเลยนะ
จ้ะ งั้นเดี๋ยวหมิวร้องให้ฟังมันก็ได้
<laughs> เจจะร้องเพลงให้คุณผู้ชมแล้วก็หมิวฟังนะครับสักเพลงหนึ่งแต่ว่าหมิวตอนนี้เจยังหานักดนตรีไม่ได้เลย
เหรอ
นักดนตรีแต่เมื่อกี้แวบๆเจเห็นพี่เห็นพี่อยู่คนนึงดีดเปียโนไปแล้วเราต้องยอมไม่ได้
ใช่ ใช่ เขาต้องเป็นเหยื่อของเราแน่
ยามเมื่อลมพัดหวนเรายอมไม่ได้เราจะต้อง
ใช่แล้วเพราะว่าเขาก็อยู่ข้างหลังกล้องข้างๆกล้องแถวมอนิเตอร์ค่ะ
ใช่ยังอยู่เพราะตราบใดที่เขายังเป็นผู้กำกับเขาต้องอยู่แถวนี้
<laughs>
<laughs> ก็คือ พี่บอยถกลเกียรติวีรวรรณครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่บอย
อ๋อชงกระบูนมากันมากมายวันนี้อ๋อ
มากมาย
โอเค อ่าห้าสี่
<laughs> ผู้กำกับก็มากมายเหมือนกันนะ
พูดกันมาก็
วันนี้
ธรรมดาจะคอกลมธรรมดา
คอกลม
ธรรมดาจะต้องแบบถ้าอยู่ที่ต่างประเทศจะต้องเจตื่นได้แล้วเจ
อ่า
<laughs>
เมืองไทยก็เป็นไม่ใช่เหรอ
เอ๊ะ
เอ๊ะยังไง
ยังไง
ก็วันนี้นี่เราจะต้องเหมือนมาเหมือนมาแก้แค้นพี่บอยหน่อย
ใช่
โอ้โห
แล้ว
ปกติพี่บอยเป็นคนบอกให้เราทำนู่นทำนี่ใช่
อ้าวโอ้โห
ใช่เมื่อกี้เห็น
ไหม
อ่า
พี่บอยดีดเปียโนให้คนอื่นไปแล้วถ้าพี่บอยไม่ดีดพวกเราน้อยใจ
ใช่ ต้องน้อยใจ
โอ
น้อยใจแย่เลยพัด้
แน่
ยอะไรจะขนาดนั้
หวนพัดหวน
<chuckles>
น
พี่บอยโอเคไหมล่ะครับ
<laughs> ก็คงจะต้องโอเคละมั้ง
ก็แน่นอนอยู่
เออ
วันปีใหม่
แล้วใช่แล้วเพราะฉะนั้น
แน่นอนค่ะ
อ่า
เชิญเลย
เชิญ
เลย ใครนับห้าใครนับห้า
เอาเลยพี่บอยนับห้าสี่สามมาผมมากแหละ ห้าสี่สามสอง จากคนละฟ้า จากคนละแผ่นดิน กลับมาโบยบินข้ามไปสุดฟ้า จนได้พบกัน อาจเป็นเพียงลม ที่พาเราพบผ่าน ให้เราได้รักกันและให้ฉัน ต้องฝืนใจลา อาจเป็นเพราะรัก ที่ผ่านมากับลม ผ่านมาเชยชมเพียงแผ่วพลิ้วแล้วมันก็จางไป เก็บความทรงจำเก็บงำในหัวใจ อยู่เพียงเดียวได้ในเมื่อรักจากไปพร้อมสายลมเมื่อเป็นความรักที่ไม่อาจเผยใจ เก็บมันเอาไว้เก็บมันเอาไว้ไม่อาจยอมให้เธอรู้ เมื่อใดที่ลมพัดให้ผ่านมาหน่อยได้ไหม อยากให้คืนวันที่ดีเหล่านั้น ได้หวนมา เมื่อใดที่ลมหวน เธอจะกลับมาหา เฝ้ารอเวลาที่ลมแห่งรักนั้นจะพัดพา มาอีกครั้ง มาอีกครั้ง มาอีกค มา อีกครั้ง โอ
โอ้โห
้
และนั่นก็คือความสุขเล็กๆน้อยๆนะครับจากพวกเราชาว Exact เอ่อในโอกาสที่ขึ้นปีใหม่นี้นะครับก็อยากจะขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านมีความสุขยิ่งขึ้นไปอีกเรื่อยๆนะครับแล้วเราก็จะพยายามส่งความสุขในรูปแบบของละครที่เราจะทำต่อๆไปให้ท่านผู้ชมได้ชมกันในอนาคตอีกหลายๆรูปแบบนะครับก็หวังว่าจะชมกันต่อไปนะครับ
สวัสดีวันปีใหม่พา ให้บรรดาเราท่านรื่นรม เรื่องยามนี้เต็มปรีชื่นชม ต่างสุขสมนิยมยินดี ข้าวิงวอนขอพรจากฟ้า ให้บรรดาพวงท่านสุขสี โปรดประทานพรโดยปราณี ให้ชาวไทยล้วนมีโชคชัย ให้บรรดาพวงท่านสุขสันต์ทุกวันทุกคืนชื่นชมให้สมฤทัย ให้รุ่งเรืองในวันปีใหม่ ของชาวไทยจงสวัสดี ตลอดปีจงมีสุขใจ ตลอดไปนับแต่บัดนี้ ให้สิ้นทุกข์สุขเกษมแปรมปรี สวัสดีวันปีใหม่เธอ ให้บรรดาพวงท่านสุขสันต์ทุกวันทุกคืนจงให้สมฤทัย ให้ในวันปีใหม่ ของชาวไทยจงสวัสดี สวัสดีวันปีใหม่เธอ